ทีนี้มาโฟกัสที่ตัวคุณชวนหลีกภัยค่ะคุณผู้ชมที่ท่าทีการโหวตในสภาเมื่อวานนี้ชัดเจนว่าไม่เห็นชอบให้คุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรี ทีนี้มีคำอธิบายเพิ่มเติมมานะคะจากผู้ช่วยดำเนินงานของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั่นก็คือคุณณัฐการชูชนะออกมาอธิบายเลยบอกว่ากรณีท่าทีของคุณชวนที่ลงมติไม่เห็นชอบคุณเศรษฐาในสภาเมื่อวานนี้บอกว่าคุณชวนเนี่ยขออนุญาตแล้วจากที่ประชุมสสพรรคประชาธิปัตย์วันก่อนที่มีการพูดคุยกันก่อนที่จะโหวตนายกรัฐมนตรีแล้วก็ระบุแบบนี้นะคะว่าการออกเสียงไม่เห็นชอบของคุณชวนเนี่ยไม่ใช่การขัดต่อมติพรรคประชาธิปัตย์แต่เป็นการย้ำจุดยืนว่าไม่ทรยศต่อคนใต้เพราะว่าพฤติการในอดีตของรัฐบาลยุคทักษิณยิ่งลักษณ์มีการเลือกปฏิบัติต่อภาคใต้มองว่าเป็นการละเมิดหลักนิติธรรมคุณชวนหลีกภัยและพรรคประชาธิปัตย์เองได้ต่อสู้เรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการรณรงค์หาเสียงในเฉพาะพื้นที่ภาคใต้ก็เลยหยิบยกประเด็นนี้มาพูดจนคนใต้ไม่เลือกพรรคการเมืองของกลุ่มนี้ตลอดมาก็เลยต้องท่าแสดงท่าทีแบบนี้จุดยืนนี้ในการโหวตไม่เห็นชอบของคุณชวนนั่นเองค่ะ
ทีนี้มาดูมุมมองของอีกหนึ่งคนจากพรรคประชาธิปัตย์ก็คือคุณสาธิตปิตุเตชะนะครับแต่คุณสาธิตเองไม่ได้เป็นสสเมื่อวานนี้ไม่ได้เข้าไปร่วมโหวตในสภาด้วยแต่คุณสาธิตก็เสนอมุมมองแบบนี้ว่าพรรคประชาธิปัตย์ควรจะถึงเวลาแล้วที่จะไปเป็นฝ่ายค้านนะครับโดยคุณสาธิตเนี่ยโพสต์เอาไว้ใน Facebook บอกว่าเมื่อคุณทักษิณถึงไทยแล้วพรรคประชาธิปัตย์ควรประกาศตัวเป็นฝ่ายค้านเป็นทางการพรรคก้าวไกลหยุดหวังร่วมรัฐบาลประกาศเป็นฝ่ายค้านอย่างองอาจร่วมกันหรือต่างฝ่ายต่างเริ่มตรวจสอบรัฐบาลเพื่อประเทศชาติทันทีอันนี้ก็เป็นมุมมองของคุณสาธิตที่มองว่าพรรคประชาธิปัตย์ควรไปเป็นฝ่ายค้านครับ
อีกหนึ่งคนของพรรคประชาธิปัตย์ที่เมื่อวานนี้ก็มีความเคลื่อนไหวหลังจากที่โหวตนายกเสร็จสิ้นนะคะนั่นก็คือฟากฝั่งของมาดามเดียค่ะคุณวทัญญาบุญนาคสมาชิกของพรรคเนี่ยนะคะปรากฏว่ามีการโพสต์ Facebook นะคะถึงสถานการณ์การเมืองตอนนี้แหละโดยคุณเดียเนี่ยบอกเลยว่า สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาเราเลือกตั้ง หก ครั้งรัฐประหาร สอง ครั้งกับการชุมนุมอีกนับครั้งไม่ถ้วนสุดท้ายคนไทยได้อะไรกลับมาบ้างตั้งคำถามแล้วก็บอกว่านักเลือกตั้งไม่ขอใช้คำว่านักการเมืองตัวละครที่คุ้นหน้าคุ้นตาเดิมๆกลับมาสู่อำนาจไม่ว่าการจัดตั้งรัฐบาลจะมาจากฟากฝั่งไหนก็ตามการทุจริตคอร์รัปชันเงินจำนวนมากที่เพิ่มขึ้นทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งซ้ำเติมด้วยสสงูเห่าที่คำว่าการแจกกล้วยในสภากลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงอย่างโจ๋งครึ่มไม่รู้สึกเป็นเรื่องน่าอับอายเหมือนในอดีตคุณเดียบอกว่าการโหวตมติสำคัญแต่ละครั้งถือว่าเป็นเอกสิทธิ์ของสสในรัฐธรรมนูญเพื่อให้สสถือเอกสิทธิ์ในการคงเจตนารมณ์ของประชาชนกลายเป็นของมีมูลค่าที่ไม่มีคำว่าฟรีอีกต่อไปแต่ว่าต้องแลกมาด้วยผลประโยชน์นโยบายหาเสียงที่แข่งกันลดแลกแจกแถมเพื่อหวังเอาใจ voter แต่นโยบายที่จะนำพาประเทศไปทางไหนหาเงินเข้าประเทศอย่างไรกลับแทบไม่มีให้เห็น คุณเดียยังบอกอีกด้วยนะคะว่าวังวนความขัดแย้งที่เปลี่ยนจากขั้วการเมืองมาเป็นความขัดแย้งระหว่างวัยของคนรุ่นเก่าและคนรุ่นใหม่จากกลุ่มที่ผูกขาดความรักชาติหรือเพราะรักผลประโยชน์ของตัวเองก็ไม่อาจแน่ใจได้คุณเดียย้ำว่าเชื่อว่าการเลือกนายกคนที่สามสิบของประเทศไทยอาจเป็นความหวังของใครหลายคนแต่ก็เชื่อว่าคนไทยอีกหลายคนคงรู้สึกไม่ต่างจากที่คุณเดียกำลังรู้สึกนั่นก็คือไร้ความหวังเพราะสุดท้ายแล้วในฐานะประชาชนคนหนึ่งก็ยังคงต้องทำงานโดยพึ่งตัวเองเหมือนเดิมในขณะที่ประเทศไทยก็ยังไม่ก้าวออกจากความเป็นคณาธิปไตยที่อำนาจเป็นของคนเพียงบางกลุ่มซึ่งส่วนใหญ่ก็หน้าเดิมๆแทบไม่เปลี่ยนกลายเป็นสมบัติผลัดกันชมเพื่อใช้เจรจาต่อรองแบ่งผลประโยชน์กันให้ลงตัวการเลือกตั้งที่เป็นเหมือนความหวังแต่วันนี้ได้พิสูจน์แล้วว่าผ่านมาสิบเจ็ดปีประเทศไทยเลือกตั้งมาแล้วทั้งสิ้นหกครั้งแต่สุดท้ายกลับไม่ก้าวไปไหนทุกอย่างวนกลับมาเหมือนเดิมและคุณเดียก็จบนะคะโพสต์นี้บอกว่าเหมือนเช่นที่ในหนังสือประชาธิปไตยบนเส้นขนานว่าไว้จริงๆค่ะ